ครอบครัวของเราดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าจะดูแลหนึ่งคนต่อสิบข้อมอบหมายอสมกลุ่มนี้ก็มีหน้าที่ดูแล นะคะสุข
โดยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้กำหนดจัดการอบรมอสมน้อย ซึ่งเป็นหลักสูตรที่พัฒนามาจากการอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขในโรงเรียน ที่เรียกว่าอสร โดยกำหนดให้มีสัมพันธภาพและความรับผิดชอบ เชื่อมโยงกับครอบครัวของเพื่อนในชั้นเรียนเพิ่มขึ้น
มารับการอบรมอสมน้อยในวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนต่างๆที่ได้ให้ความร่วมมือในโครงการนี้เป็นอย่างดียิ่งจากการกล่าวรายงานของทางสำนักงานสาธารณสุขเจ้าของโครงการก็จะทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์การดำเนินงานที่สอดคล้องกับปรัชญาในการพัฒนาประเทศนั่นคือการพัฒนาคนบุคคลที่จะเติบโตได้จำเป็นจะต้องมีสุขภาพดีเพราะถ้าประชากรมีสุขภาพไม่ดีการพัฒนาก็จะเป็นไปอย่างไม่เต็มศักยภาพ เด็กวัยเรียน และเยาวชนถือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีความสำคัญของการพัฒนาอีกกลุ่มหนึ่งเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตและเป็นวัยที่มีการเรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์ต่างๆการฝึกให้เด็กวัยนี้สนใจเอาใจใส่ดูแลสุขภาพและตรวจค้นหาความผิดปกติของร่างกายตนเองนั้น นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการลดปัญหาด้านสุขภาพอนามัยสมในการดำรงชีวิตและนำเอาสิ่งที่เรียนรู้และปฏิบัติในชีวิตไปให้เกิดประโยชน์สุขภาพอยู่ขณะนี้ ก่อนอื่นสุข นะคะด้านสุขภาพ ในโรงเรียน แต่พอเราเป็นเด็กครอบครัวของเราดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าจะดูแลหนึ่งคนต่อสิบข้อมอบหมายอสมกลุ่มนี้ก็มีหน้าที่ดูแล นะคะสุขภาพว่าเขามอบหมายให้ไปดูอะไรบ้างนะคะว่าเป็นคนที่มีความสำคัญยิ่งทีนี้ ทำไมไทยเนี่ย เขาต้องการให้ประชาชนของเราเนี่ยแข็งแรงมีอายุยืนยาวนักเรียนตอบได้ไหม เอาได้ไหมเนี่ยให้เจ็ดสิบสองปี ผู้หญิงอายุยืนเจ็ดสิบสองปีผู้ชายอายุหกสิบเก้าปีเราจะไม่ถึงไหมเราเพิ่งมาในชีวิตนี้เสียก่อนการตายมันเกิดจากอะไรบ้างคะ อุบัติเหตุแข็งแรงอ่ะอายุเป็นร้อยปีหน่อย นะอยากให้อยู่อายุเป็นร้อยปีจริงๆแล้วควายเพราะเป็นโรคตายเพราะติดยาเสพติด ตายเพราะว่ากินสารเคมีต่างๆไปทำให้ร่างกายเป็นอะไรก็ไม่อะไรเทศบาลเนี่ยเป็นหน่วยงานที่อยากบอก นักเรียนว่าเทศบาล เป็นหน่วยงานที่ดูแลสุขภาพวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ นะคะหมอเก่งไม่งั้นบางคนก็แท้งซะก่อนอ่าอ่าโอเคลูกโอเค คำว่าเทสถ้าหนูอยู่ในหมู่บ้าน ถ้าบ้านของหนูลงได้คำว่า บ้านเลขที่เท่านั้นหมู่ที่นั่นนั่นคืออบตนะคะ ถ้าหนูอยู่ในเขต